อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้าวันนี้ เป็นวัน เริ่มต้นทำงานหลังจากที่เป็นวันหยุดนะคะ หลังจากหลังจากที่หยุดยาวมาแล้ว แล้วก็มาทำงาน ก็ขอให้ ทุกท่าน มีความสุขกับ วันทำงาน ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกท่านค่ะ รับโชคเก้าชั้นไป รัวรัวรัว ขอให้มียอดเข้าทุกท่านนะคะ